สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำต้มจืดหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นกันนะคะ เมนูนี้นะคะ เราเคยเห็นยายทำให้กินบ่อยๆค่ะ เราก็เลยจะมาลองทำทานเองนะคะทำกินเองค่ะทุกคน หน่อไม้อันนี้นะคะ เราก็เพิ่งสั่งมาจากร้านเอเชียนะทุกคนเป็นแบบขายออนไลน์ค่ะทุกคน หน่อไม้ที่เราได้มาเนี่ยเราก็มาปอกเปลือกแล้วก็หั่นนะคะ แช่ในน้ำเกลือค่ะทุกคน หลังจากนั้นเราก็เทน้ำเกลือทิ้งนะแล้วเราก็ล้างให้สะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ หน่อไม้ที่เราซื้อมานะ ก็กิโลละ 15 ยูโรเนาะเป็นเงินไทยเท่าไหร่เดี๋ยวเราขึ้นเอาไว้ให้แล้วกันนะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาต้มหน่อไม้กันนะ เราจะใช้เวลาต้มรอบแรกนะคะ ประมาณ 30 นาทีค่ะ หน่อไม้ที่เราใช้ต้มในวันนี้เนาะทุกคนมันเป็นหน่อไม้หวานนะ เราคิดว่าเราจะต้มแค่รอบเดียวนะ ถ้าชิมแล้วรสชาติเขาจืดก็คือใช้ได้นะทุกคน แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้เป็นหน่อไม้อย่างอื่นเนาะก็อาจจะต้องต้มหลายรอบอะไรแบบนี้ค่ะ ทุกคนจะต้องลองชิมดูเนาะว่ามันจืดหรือว่ามันขมเนาะระหว่างที่เราต้มหน่อไม้อยู่นะทุกคนเราก็มาหั่นหมูสามชั้นเนาะหมูสามชั้นเนี่ยก็หั่นชิ้นใหญ่นิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวต้มแล้วเขาก็หดลงอีกเนาะอันนี้คือเราต้มเสร็จแล้วนะเราก็จะเทน้ำทิ้งค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาทำการต้มกันเลยนะเราก็จะใส่ซุปก้อนลงไปนะแล้วก็สมุนไพรเนี่ยเราเขียนเอาไว้ให้แล้วนะมีอะไรด้วยเนาะก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแบบนี้ค่ะเติมเกลือลงไปนะคะทุกคนน้ำตาลค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันเนาะหลังจากนั้นเราก็ใส่หน่อไม้ที่เราต้มเอาไว้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็ตามด้วยนี่นะคะเป็นกระเทียมดองนะกระเทียมดองเนี่ยเราก็ทำเองนะใส่ลงไปเลยหลังจากนั้นเราก็ตามด้วยหมูสามชั้นที่หั่นเอาไว้นะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะต้มไปเรื่อยๆนะคะจนหมูเราเปื่อยเนาะระหว่างที่ต้มเนี่ยเขาจะมีฟองขึ้นมาแบบนี้นะทุกคนก็ตักทิ้งด้วยนะคะต้มไปสักพักนะคะหมูก็เริ่มสุกเปื่อยแล้วนะเราก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะเราไม่ใส่น้ำปลาครั้งแรกเพราะว่าตอนนั้นน่ะเราต้มหน่อไม้อยู่ด้วยเนาะใส่เกลือลงไปกลัวจะเค็มนะเราก็เลยมาใส่น้ำปลาทีหลังค่ะทุกคนก็ปรุงรสแล้วก็ชิมรสชาติตามที่เราชอบนะทุกคนต้มจืดหน่อไม้ของเรานะเราจะปรุงให้ออกรสหวานนิดๆนะคะแล้วก็เค็มหน่อยๆค่ะทุกคนพอหมูเราเปื่อยสุกชิมรสอะไรโอเคลงตัวแล้วนะคะเราก็ปิดไฟค่ะทุกคนหลังจากนั้นนะเราก็จะใส่พริกแห้งนะหรือว่าใครอยากคั่วก็ได้นะเราไม่คั่วนะเพราะว่าเรากลัวจะเหม็นฉุนเข้าไปในบ้านเนาะกลัวฝรั่งเหม็นค่ะทุกคนเราก็เลยไม่คั่วนะเราก็เลยใส่แบบแห้งๆแบบนี้ลงไปเลยค่ะหลังจากนั้นเราก็จะเพิ่มผักชีลงไปนะทุกคนผักชีเนี่ยก็ให้มันมีกลิ่นหอมนิดนึงนะนี่ค่ะทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต้มจืดหน่อไม้หมูสามชั้นนะคะทุกคน